วันนี้นายกรัฐมนตรีได้ไปรับสมุดปกขาวจากทางหอการค้าไทยด้วยเร่งเดินหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจพร้อมกับส่อเค้าจะเข้าร่วมข้อตกลง ซี พี ที พี พี ครับ นายกรับสมุดปกขาวจากนายสนั่นอังอุบลกุลประธานสภาหอการค้าไทยที่เสนอแนวทางฟื้นฟูเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม และแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี จากนั้นนายกได้กล่าวในการสัมมนาพิเศษเรื่องจับมือรวมใจพาไทยรอดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะเติบโตได้เฉลี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นในปีหน้าปี หกห้า ส่วนเรื่องความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือว่า ซี พี ที พี พี นั้นนายกบอกว่าจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ พร้อมย้ำว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเผด็จการ ส่วนกรณีดราม่าเรื่องให้ทหารปลูกผักชีนั้นทหารไม่ได้ไปขายแข่งกับใคร ขณะที่คำสั่งให้ใช้รถทหารขนส่งสินค้าก็ไม่ได้เปิดการขนส่งแข่งกับใครเช่นกันถ้าเดือดร้อนขึ้นมาแล้วไม่มีรถวิ่งทุกคนก็ลำบากครับ